สวัสดีครับ พบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG Group ประจำค่ำของวันที่ 5 ตุลาคม 2555 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,791.80 มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,795.55 โดยมีการย่อตัวลงมาต่ำสุดเพียง 1,787.95 ณ ปัจจุบันราคาทองคำอยู่บริเวณ 1,790.09 มีการบวกจากวันก่อนหน้าประมาณ 1.54 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยซ์ออนซ์ ราคาทองคำระหว่างวันมีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดใหม่ในรอบหลายเดือน แต่อย่างไรแล้วราคาทองคำเริ่มมีแรงขายทำกำไรออกมา เนื่องจากนักลงทุนเพิ่มความระมัดระวังก่อนที่จะมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร และอัตราการว่างงานของสหรัฐประจำเดือนกันยายน ซึ่งกระทรวงแรงงานสหรัฐจะมีการเปิดเผยในค่ำนี้เวลาประมาณ 19:30 น.ตามเวลาของประเทศไทย ภาพรวมการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นระหว่างวัน โลหะเงินปัจจุบันอยู่ที่ 34.09 มีการอ่อนตัวจากวันก่อนหน้าเล็กน้อยประมาณ 0.30 โดยระหว่างวันมีการอ่อนตัวต่ำสุดณระดับ 34.82 สกุลเงินยูโรปัจจุบันอยู่ที่ 1.3007 มีการอ่อนตัวจากวันก่อนหน้าเล็กน้อยเช่นกัน โดยมีการอ่อนตัวประมาณ 0.001 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปัจจุบันอยู่ที่ 79.391 มีการแข็งค่าจากวันก่อนหน้าประมาณ 0.038 โดยระหว่างวันแข็งค่ามากที่สุดณระดับ 79.450 ตลาดน้ำมันไนเม็กซ์ปัจจุบันอยู่ที่ 90.77 มีการอ่อนตัวจากวันก่อนหน้าประมาณ 0.94 เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรล โดยระหว่างวันมีการอ่อนตัวต่ำสุดณระดับ 90.66 เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรล สกุลเงินบาทปัจจุบันอยู่ที่ 30.55 มีการแข็งค่าจากวันก่อนหน้าเล็กน้อยประมาณ 0.01 สตางค์ โดยระหว่างวันแข็งค่ามากที่สุดณระดับ 30.52 และมีการอ่อนค่ามากที่สุดณระดับ 30.58 ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ปัจจัยลบ นายกกรีกยอมรับไม่มีเงินบริหารประเทศหลังเดือนพฤศจิกาหากไม่ได้รับเงินช่วยเหลืองวดต่อไป นายกรัฐมนตรีกรีกให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งของเยอรมนีว่าการบริหารประเทศของกรีกจะไม่สามารถดำเนินไปได้หลังเดือนพฤศจิกายน หากกรีกไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในงวดต่อไป และระบุว่าธนาคารกลางยุโรปอาจจะช่วยเหลือโดยการผ่อนปรนเงื่อนไขในการถือครองพันธบัตรให้กับกรีก ปัจจัยลบ สื่อเยอรมนีเผย IMF เล็งหั่นคาดการณ์เศรษฐกิจโลกในรายงานสัปดาห์หน้า หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งของเยอรมนีรายงานว่ากองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF จะปรับลดประมาณการอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกลงระดับ 3.3% ในปีนี้และ 3.6% ในปีหน้า จากเดิมที่คาดการไว้ณระดับ 3.4% และระดับ 3.9% ตามลำดับ ทั้งนี้ IMF จะมีการเปิดเผยรายงานประมาณการอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกฉบับล่าสุดในสัปดาห์หน้า ปัจจัยลบ สเปนเผยผลผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนสิงหาคมร่วงติดต่อกัน 1 ปี สำนักงานสถิติแห่งชาติของสเปนเปิดเผยว่าผลผลิตทางอุตสาหกรรมร่วงลง 3.2% ในเดือนสิงหาคมเมื่อเทียบเป็นรายปี ซึ่งเป็นการลดลงเป็นเดือนที่ 12 ติดต่อกัน ส่วนผลผลิตทางอุตสาหกรรมในเดือนกรกฎาคมร่วงลง 5.5% โดยมีการทบทวนการปรับลดจาก 5.4% ปัจจัยลบต่อราคาทองคำภายในประเทศ บาทต่อดอลลาร์ภาคบ่ายยังแข็งค่าตามภูมิภาค นักลงทุนคลายความกังวลปัญหาหนี้ยูโร บาทต่อดอลลาร์ภาคบ่ายแข็งค่ารักษาระดับแข็งค่าเอาไว้ ซึ่งเป็นไปในทิศทางเดียวกับสกุลเงินในภูมิภาค หลังได้รับแรงหนุนจากความเชื่อมั่นที่เพิ่มมากขึ้นจากการแก้ไขปัญหาในยุโรป ดีลเลอร์กล่าวว่าเงินบาทในวันนี้แข็งค่าขึ้นทิศทางเดียวกับสกุลเงินในภูมิภาค โดยได้รับแรงหนุนจากความเห็นของประธานธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB ทำให้นักลงทุนคลายความวิตกกังวลต่อปัญหาหนี้ในยุโรปลงไป ปัจจัยที่ต้องติดตาม ค่ำนี้เวลาประมาณ 19:30 น.ทางฝั่งสหรัฐจะมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร โดยครั้งก่อนตัวเลขอยู่ที่ 96,000 ราย ครั้งนี้ประมาณการว่าตัวเลขน่าจะเพิ่มขึ้นมาอยู่ณระดับ 114,000 ราย ณ เวลาเดียวกันทางฝั่งสหรัฐจะมีการประกาศอัตราการว่างงาน โดยครั้งก่อนอัตราการว่างงานจะอยู่ที่ณระดับ 8.1% โดยครั้งนี้คาดการณ์ว่าอัตราการว่างงานน่าจะมีการเพิ่มขึ้นณระดับ 8.2% สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับสำหรับค่ำนี้ โดยให้แนวรับแรกบริเวณ 1,785 แนวรับถัดไปบริเวณ 1,775 และแนวรับสุดท้ายบริเวณ 1,763 แนวต้านประเมินบริเวณ 1,800 แนวต้านถัดไปบริเวณ 1,807 และแนวต้านสุดท้ายบริเวณ 1,820 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ยังมีมุมมองว่าราคาทองคำมีลักษณะของการเคลื่อนไหวในรูปแบบของ Sideway Up ซึ่งกรอบราคาด้านบนอยู่บริเวณ 1,800 ถึง 1,807 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนซ์ โดยยังเน้นในลักษณะของกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้น โดยประเมินแนวรับบริเวณ 1,785 ถึง 1,775 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนซ์ หากราคาทองคำมีการทดสอบในส่วนของกรอบราคาด้านบนยังไม่สามารถผ่านได้ นักลงทุนอาจจะมีการแบ่งทองคำออกมาขายทำกำไรบางส่วน และเมื่อราคามีการย่อตัวลงมาก็มีการเข้าทยอยสะสมใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยนักลงทุนยังคงต้องลงทุนระยะสั้นและอาศัยการทำกำไรจากการแกว่งตัวของราคาทองคำ ค่ำนี้ทาง YLG Group ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ